โรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยา สอง ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย จังหวัดสุโขทัย เสนอ หนังสั้นยุวชนประกันภัย เรื่อง ชีวิตที่เลือกได้
ไปเดี๋ยวเย็นนี้ครูไปเยี่ยมบ้านนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่อิ่ม วันนี้คุณครูมาเยี่ยมบ้านนักเรียนตามนโยบายของโรงเรียน และมาติดตามการเผยแพร่ความรู้ของนักเรียนทุกคนสู่ครอบครัวและชุมชน ตามโครงการยุวชนประกันภัยค่ะ
ไปรินน้ำให้ครูสิลูก
จ้ะแม่
ที่ลูกสาวแม่อิ่มได้มาเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประกันภัยและประกันชีวิตแม่อิ่มเข้าใจอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ดิฉันก็เข้าใจว่าเจ้าของรถทุกคันเนี่ยควรทำประกันภัยพรบแล้วก็การทำประกันชีวิตเนี่ยก็มีความสำคัญไม่น้อยเลยนะคะ แต่ที่ดิฉันสงสัยก็คือรถคันนั้นนะคะมันพรบมันขาดตั้งนานแล้วค่ะ ดิฉันควรทำยังไงดีคะ
เออแล้วรถแม่อิ่มจอดอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อ รถมันจอดอยู่ตรงนั้นค่ะ
โอ้โหแม่มันหมดตั้งแต่ปีห้าหกแล้วนั่นน่ะปายก็ไม่ได้สังเกตสักที
มันขาดไปตั้งนานแล้วล่ะค่ะ และอีกอย่างรถคันนั้นก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ไปไหนมาไหน มีแค่จะไปส่งลูกปลายที่โรงเรียนแค่นั้นแหละค่ะ
ไม่ได้นะคะแม่อิ่ม ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะไม่ได้รับสิทธิตามพรบนะคะ กฎหมายกำหนดไว้ให้รถทุกคันต้องทำพรบภาคบังคับค่ะ ไม่ว่ารถใหม่รถเก่าก็ต้องทำประกันภัยตามพรบค่ะ ถึงจะขาดนานแล้วก็ไปต่อได้ค่ะ ต่อปุ๊บก็คุ้มครองปั๊บเลยค่ะ
จริงเหรอคะ งั้นก็ต้องรีบไปทำซะแล้วเนี่ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหน ทำไว้ก็อุ่นใจสบายใจดีนะคะครู
ดีค่ะ งั้นครูขอตัวลากลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ขับรถปลอดภัยนะคะครู
สวัสดีค่ะ แม่จ๋าแม่เป็นไงบ้างอะ
หนูหนูอย่าส่งเสียงดังไปสิลูก แม่เพิ่งออกมาจากห้องฉุกเฉินมาอยู่ห้องรวมนี้ คงจะอ่อนเพลียมากเลยนะ นี่ก็เพิ่งหลับก่อนหนูมาถึงนี่เอง ปล่อยให้แม่เขาพักผ่อนไปก่อนนะ
อ๋อจ้ะป้า
ยายอิ่มเป็นยังไงบ้าง
แย่เลยผู้ใหญ่ดูขาฉันสิไม่รู้จะหักหรือเปล่า
เห็นชาวบ้านเขาคุยกันว่ารถที่ชนยายอิ่มชนแล้วหนีเหรอ
ใช่จ้ะนะผู้ใหญ่นี่ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่เลยก็มีกันอยู่สองคนพ่อก็จากพวกเราไปตั้งนานแล้ว
แล้วรถยายอิ่มมีพรบไหม
เออผู้ใหญ่ฉันเพิ่งนึกออกเนี่ยพี่อาทิตย์ที่ผ่านมาฉันก็เพิ่งไปทำมาเองโอ้ยเพิ่งนึกออกตอนที่ผู้ใหญ่มาพูดนี่แหละโอ้ลืมตัวเลยผู้ใหญ่ฉันยังเจ็บแผลอยู่
ถ้ามีพรบยายอิ่มก็ไม่ต้องกังวลใจนะ เราสามารถมอบอำนาจให้โรงพยาบาลตั้งเบิกค่ารักษาพยาบาลกับบริษัทประกันภัยได้เลยจ้ะ โดยที่เราอ่ะไม่ต้องไปวุ่นวายใดๆ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พรบคืออะไรหรอ
พรบเป็นการทำประกันภัยภาคบังคับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และแก้ไขเพิ่มเติม หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่เอง บางคนเขาก็เรียกทำประกันภัยภาคบังคับ บางคนเขาก็เรียกทำประกันภัย หรือบางคนเขาก็เรียกทำพรบจ้ะ และที่แน่ๆนะ หากเรามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำประกัน ให้ติดต่อสอบถามไปที่สำนักงานคปภหรือที่เรียกเต็มๆว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดหก และที่รู้มานะ เขามีกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย จะจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้กับคนเดินถนน คนขี่จักรยาน เมื่อถูกรถชนแล้วหนีด้วยนะ
ค่าเสียหายเบื้องต้นคืออะไรเหรอจ๊ะนะผู้ใหญ่
ค่าเสียหายเบื้องต้น คือค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ที่ผู้ประสบภัยจะได้รับตามที่จ่ายจริงไม่เกิน สามหมื่น บาท และถ้าพิการหรือเสียชีวิตจะได้อีก สามหมื่นห้าพัน บาท รวมกันก็ไม่เกินรายละ หกหมื่นห้าพัน บาทจ้ะ
ผู้ใหญ่จ๊ะ แล้วในกรณีของฉันนี่ไม่ได้ทำพรบจะได้รับความคุ้มครองเหมือนคนที่เขามีพรบหรือเปล่า
ไม่ได้รับจ้ะ เพราะถ้ารถที่ไม่มีพรบ เจ้าของรถจะต้องรับผิดชอบในส่วนค่ารักษาพยาบาล แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาท ส่วนที่เกิน สามหมื่น บาท โรงพยาบาลจะไปใช้สิทธิ์อื่นแทน เช่น บัตรทอง บัตรประกันสังคม หรือบัตรข้าราชการค่ะ
โอ้ย เจ็บใจนัก ลุงงี้ป้าทำพรบไว้ก็ดี
ไม่เพียงแค่นั้นนะจ๊ะ ถ้าเกิดคนที่เขายืมรถป้าไป ซึ่งไม่ได้ทำพรบ ไปเกิดพิการเสียชีวิต ป้าในฐานะเจ้าของรถจะต้องรับผิดชอบอีก สามหมื่นห้าพัน บาทด้วยนะ
แล้วถ้าป้าไม่มีจ่ายให้เขาล่ะ
ทางกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยของคปภ.จะจ่ายให้ก่อน แต่ไม่ได้จ่ายให้ฟรีๆนะจ๊ะ ทางกองทุนก็จะมาทวงคืนจากเจ้าของรถจนครบจำนวนละจ้ะ
แล้วมีอะไรอีกไหมผลของการไม่ทำพรบ นี่ผู้ใหญ่พูดมาให้หมดเลยนะ
ก็โทษของการฝ่าฝืนไม่ทำประกันภัยพรบ เจ้าของรถจะโดนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ผู้ใช้รถก็จะโดนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และถ้าป้าเป็นทั้งผู้ใช้รถ และเป็นทั้งเจ้าของรถ ก็จะโดนปรับสองกระทงเลยนะ
ไม่ทำพรบส่งผลเสียอย่างนี้นี่เอง คิดได้ก็สายไปเสียแล้ว
ยังไม่สายไปหรอกป้า พรบทำปุ๊บก็คุ้มครองปั๊บเลยจ้ะ
งั้นเดี๋ยวป้าจะออกไปทำเลยดีกว่า
เดี๋ยวป้า ป้ายังต้องนอนรักษาตัวอยู่ จะไปตอนนี้ได้ไง และอีกอย่างนะ การทำพรบไม่จำเป็นต้องไปทำเอง ฝากใครไปทำก็ได้ ขนาดเล่มทะเบียนรถหายนะ ยังทำได้เลย เพียงแค่ขี่รถคันนั้นไปที่ตลอ แล้วบอกเขาว่ามาทำพรบ แค่นี้ก็สามารถทำได้แล้ว ไม่ต้องไปตรวจสภาพรถ และไม่มีการเสียย้อนหลังด้วยนะ
ฮะ ทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่จ๋างี้เราก็มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้ว ดีนะที่ตอนนั้นครูสาให้เราทำพรบไม่งั้นเราต้องแย่แน่ๆ
จ้ะ อย่างงี้นะ เราต้องกดไลค์ให้เลย
ไปไปหยุดก่อนหยุดก่อน
มีอะไรจ๊ะป้า
แม่เป็นไงบ้างล่ะอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนเลย
ก็อีกสองสามวันหมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วจ้ะ แต่ออกมาขาก็ยังคงยังใช้การไม่ได้อะจ้ะ น่าเจ็บใจนัก ยังไม่รู้เลยตัวคนที่เฉี่ยวแม่อะจ้ะ
เอ้าไอทิศมันหนีไปเหรอ
ป้ารู้ตัวคนชนด้วยเหรอจ๊ะ
อ๋อ วันนั้นป้าไปตลาด ป้าเห็นแม่หนูถูกรถชนเข้าอย่างจังเลย ป้าตกใจเลยเป็นลม เลยไม่ได้ให้ปากคำกับตำรวจ คนที่ชนอ่ะคือไอทิศบ้านมันอยู่หน้าซอยนู่นอ่ะ
งั้นป้าพาฉันไปดูหน้ามันหน่อยสิจ๊ะ
ได้เดี๋ยวป้าพาไป ทิศเอ้ยทิศอยู่บ้านหรือเปล่า
อยู่อยู่มีอะไรป้า
เออ วันที่แกขับรถชนคนเจ็บน่ะจำได้ไหม
อ๋อจำได้ป้า
เนี่ย ลูกสาวคนที่แกขับรถชน
ใช่ พี่อะขับรถชนแม่หนูแล้วก็หนีไป ทำไมพี่ไม่ยอมมอบตัวกับตำรวจหรือรับผิดชอบอะไร
พี่ขอโทษนะที่วันนั้นน่ะขับรถชนแล้วหนีไปคือพี่ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วก็ต้องไปส่งของที่ภาคใต้และต้องอยู่เป็นเดือนพี่ก็เพิ่งกลับมานี่แหละจ้ะแล้วแม่ของน้องเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน อีกประมาณ สองสาม วันก็คงจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ไงเดี๋ยวพี่จะไปมอบตัวกับตำรวจและไปเยี่ยมแม่น้องอีกทีที่โรงพยาบาลนะ ส่วนค่ารักษาพยาบาลนะไม่ต้องเป็นห่วง รถพี่ทำประกันภัยเอาไว้
ขอบคุณค่ะ งั้นหนูขอตัวไปหาแม่ก่อนนะคะ ต้องรีบกลับเอาเสื้อผ้าไปหาแม่ที่โรงพยาบาลอีก สวัสดีค่ะ
เออ ไปแล้วทิศ
ครับป้า
เป็นไงบ้างแม่กลับมาอยู่บ้านเราแล้วรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
จ้ะ มันก็ยังดีกว่าที่โรงพยาบาลแหละลูก
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากบริษัทประกันชีวิตครับ ที่ยายอิ่มได้ทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์เอาไว้ กรณีที่ผู้เอาประกันชีวิตยังมีชีวิตอยู่จนครบกำหนดสัญญาไว้ครับ
จริงสิ ฉันทำประกันชีวิตไว้ ตอนนั้นฉันก็สองจิตสองใจว่าจะทำดีไม่ดี แต่ก็เลือกตัดสินใจทำ
ผมเอาเช็คค่าสินไหมมาให้ยายอิ่มแล้วนะครับ ถ้ายายอิ่มตั้งเบิกค่านอนโรงพยาบาล เช็คอยู่ในซองนี้นะครับ ตรวจสอบดูก่อนแล้วเซ็นรับเช็คให้ผมด้วย ซึ่งจากกรมธรรม์เนี้ยปีหน้าจะครบกำหนดสัญญาแล้วยายอิ่มก็จะได้รับเงินคืนตามจำนวนทุนประกันอีกหนึ่งแสนบาท ตามที่ยายอิ่มได้ทำเอาไว้นะครับ
เรียบร้อยค่ะ
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่ไทย
ครับ
ดีจังเลยนะแม่ที่แม่ทำประกันไว้น่ะ ไม่งั้นเราต้องลำบากแน่ๆ และปายก็เพิ่งมารู้ได้ว่าการทำประกันภัยเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่เมื่อเราเดือดร้อนหรือไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัวเราก็ยังมีประกันภัยคุ้มครอง ประโยชน์ของการทำประกันภัยเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เองเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้ะปาย เราก็ได้รู้ถึงความสำคัญของการทำประกันชีวิตแล้วก็ประกันภัยเนี่ยว่ามีความสำคัญขนาดนี้ แล้วก็ควรที่จะแนะนำให้กับญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยให้เห็นถึงความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของการทำพรบและการทำประกันชีวิตให้เข้าใจอย่างถ่องแท้สักทีนะ ขับขี่ปลอดภัยเมื่อทำประกันภัยพรบ
การทำประกันชีวิตเป็นการออมอย่างมีวินัยที่ดูแลคุณได้ตลอดชีวิต
ชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่า เลือกเส้นทางชีวิตด้วยการทำประกันภัยตามพรบและประกันชีวิต
ให้เป็นชีวิตที่เลือกได้อย่างปายและแม่อิ่ม
ชีวิตที่เลือกได้